สวัสดีครับพี่เพียงท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะแต่เรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงปู่หงรายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ เหรียญเจริญปออ่าเหรียญเจริญพรบน หลวงปู่หงนะพี่นะนี่หลวงปู่หง อ่าสภาพอาจจะใช้หน่อยนะพี่นะเนี่ยดูเลี่ยมเลี่ยมใช้เลยนี่ใช้งานของแท้ครับผมนี่ นี่มา นี่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะ อ่าเก้าห้านะพี่นะนี่นี่เห็นไหมเก้าห้านะอาจจะส่องยากนิดนึงนะเพราะว่าเขาเลี่ยมใช้นะพี่นะ นี่หลวงปู่หงนะ นี่เห็นไหม นี่ครับ แต่จะออกพศไหนนี่นี่ผมไม่ทราบนะพี่นะนี่นี่เลขโค้ดสองสองนะครับนี่เลขโค้ดสวยซะด้วยนะพี่นะ เลขโค้ดสองสองครับผมนี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญรูปหัวใจหลวงปู่แหวนนะพี่นะนี่เหรียญรูปหัวใจหลวงปู่แหวนหมายเลขสอง นี่ เหรียญนี้หมายเลขสองนะพี่นะ นี่ครับ นี่เห็นไหม เหรียญรูปหัวใจ หลวงปู่แหวนนะพี่นะ หมายเลขสองครับผม นี่ครับ นี่วัดดอยแม่ปังนะพี่นะเชียงใหม่ครับผม นี่เหรียญนี้หมายเลขสอง นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นพระนาคปก เจ้าคุณนอนี่ นาคปกเจ้าคุณนอหมายเลขสาม นะครับปีสองห้าหนึ่งสี่ นะครับ นาคปกเจ้าคุณนอครับผมนี่ นะครับ นี่ปีสองห้า หนึ่งสี่นะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำหมายเลขสี่ นี่ พระผงของขวัญปากน้ำ หมายเลขสี่ครับผม นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขห้าเป็นหลวงพ่อเพชร เกาะพะงันเนาะพี่นะนี่หลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน เหรียญนี้หมายเลขห้าครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้า ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลขหกครับผม นี่เหรียญพระพุทธชินราชหมายเลขหก นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นปิดตาผมไม่ทราบที่นะพี่นะหมายเลขเจ็ดครับผม เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะนี่ ปิดตาเนื้อตะกั่ว นี่ หมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขแปดครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเก้า ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะในที่เรียกวางศิลาฤกษ์นะเหรียญน้ำมนต์ครับผมเหรียญขันน้ำมนต์ หมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะพี่นะ นี่เหรียญขันน้ำมนต์ครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสอง นี่ พระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผมองค์นี้ ด้านหลังจะเป็นตายางแบบนี้นะพี่นะ นี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขสิบสามครับผม นี่ หมายเลขสิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสี่ นี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นปู่ทวดองค์นี้จะเป็นอ่า หลังโคตรหมูนะพี่นะนี่หมายเลขสิบห้าครับผม หลวงปู่ทวดจะเป็นหลังโคตรหมูนะพี่นะนี่ นี่ครับหมายเลข สิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนหมายเลขสิบหก เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุน นะครับ หมายเลขสิบหกนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นหมายเลขสิบแปดครับผม รูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น นี่ หมายเลขสิบแปดครับผม นี่ นี่ครับ นี่หมายเลขสิบแปดนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะหมายเลขสิบเก้า นี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะครับผม หมายเลขสิบเก้านะมีตะกรุดนะพี่นะนี่นี่ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสิบเก้านะพี่นะสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณหมายเลขที่ยี่สิบ พระผงสุพรรณ หมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม องค์นี้หมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะนี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อปานบางบ่อหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นี่ เหรียญหลวงพ่อปาน บางบ่อนะพี่นะ นี่ครับอนามัยชั้นหนึ่งอำเภอบางบ่อครับผม นี่ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหมายเลขยี่สิบสามนี่ องค์นี้จะเป็นรุ่นแรกศิษย์อสร้างถวายนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสาม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญรัชกาลที่สี่นะพี่นะ นี่รายการที่ ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับด้านหลังจะเขียนกรุงสยามนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพรรายการที่ยี่สิบห้านะ นี่สมเด็จสายลุงหลวงพ่อแพรครับผม เดี๋ยว ออกได้ไหมเนี่ยแน่นแน่นมากเลยอ่ะ ได้ละได้ละ นี่ นี่ครับสมเด็จสายลุงหลวงพ่อแพรนะพี่นะ นี่ ตรงนี้รายการที่ ยี่สิบห้านะพี่นะ นี่ แล้วก็จะมีตะกรุดนะครับนี่ใต้ฐานนี้สองดอกแล้วก็ด้านบนนี้หนึ่งดอกนะ นี่ เป็นสมเด็จสายลุงแพรพันนะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อแพรครับผม นี่ นี่นะนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า นี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะพี่นะนี่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนนั่งพายกุมารหลวงพ่อกลวยรายการที่ยี่สิบหกครับผม ขุนแผนนั่งพายกุมาร หลวงพ่อกลวยครับผม นี่ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเต่าหลวงปู่หลิวเนื้อตะกั่วรายการที่ยี่สิบเจ็ด เต่าหลวงปู่หลิว เนื้อตะกั่วรายการที่ ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ เป็นรุ่นเงินล้านนะพี่นะนี่ นี่นี่นี่รุ่นเงินล้าน นี่วัดไร่แตงทองครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่ยี่สิบแปดครับผม เห็นด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเปลืองนะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบแปด สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเต๋คงทองรายการที่ยี่สิบเก้า พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเต๋คงทองครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ องค์นี้สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะพี่นะ นี่พระร่วงหลังรางปืน รายการที่สามสิบ นะครับ นี่องค์นี้รายการที่สามสิบครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ